FC ทุกคนดูสร้อยคอมุกอันนี้
ใช่ดูสิเพราะว่าหลายคนดูสิตอนนี้ 5,290 อาจจะหลายคนชอบนะคะ
คือ สร้อยคอมุกอันนี้ ปกติ 12,000 นะคะสร้อยคอมุกอันนี้ แต่ในไลฟ์ของแคธี่พี่เขาน่ารักมาก ราคา so cute 2,990 you ดู you ดูสร้อยแบบ คือมันจะมีความฉ่ำ
แคธี่เบาไหมอันนี้
ความ glow เบามาก มันไม่รู้สึกหนักเลย
ใช่
สร้อยคอ
ราคา so cute
เกรด3แคธี่
2,990 เป็นเกรด 3A นะ จากปกติ 12,000 ทุกคน
อันนี้เป็นราคาคุ้มมากๆนะคะ
กด คุ้มมากแบบคุ้มจริงๆ
เป็น luxury เลย
ว้าวมาก
looks very luxury.
Luxury มาก
Even if you go for office meeting ก็อยู่ตลอด
ของ you ก็สวย
ก็สวยมากก็ I เวลาไปที่อีเวนต์อะไรก็
สวยค่ะ
I ชอบ เพราะว่าเป็น I ชอบอยู่แล้ว
สร้อยตัวนี้ระบุความยาวได้นะคะ มันสามารถปรับสั้นยาวได้ลูกค้าสามารถแจ้งได้เลย
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ราคาจาก 25,000เหลือ 7,990 บาทนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ส่งได้เลย